เออต้นคิดว่าจุดเด่นอะไรของ เพื่อนๆชาวพม่าเนี่ยที่คนไทย ถึงต้องจ้างชาวพม่าทำงาน มีจุดเด่นอะไร
ผมว่า เท่าที่ผมคุกคีมานะเพราะว่าตอนที่
อ่าฮะ
เป็นล่าม
ครับ
มีหลายสัญชาติใช่ไหม
ใช่ใช่พม่าเยอะมาก
แต่หัวหน้างานจะพูดกับผมอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าต้นพม่าเวียดนามกัมพูชา
ครับ
พี่ชอบพม่าว่ะ
อืม
เพราะว่าพม่าใช้ง่ายขยันว่ะ
อ่าฮะ
ไม่อู้งานอะไรแบบนี้
อ่าฮะ
อันนี้ที่แบบว่าเราเคยผ่านมานะ
ครับ
พี่เขาจะพูดเสมอว่าเขาไม่อู้งานว่ะแบบเขาขยันดีอะไรแบบเนี้ย
ขยัน
ครับ
อืม
แบบว่าเขาขยันเขาแบบว่ายังไงอ่ะ
อดทน
อดทน
สู้งาน
แบบไม่เกี่ยงไม่
ซื่อสัตย์ด้วยนะ
ใช่
เรื่องมีอีกเรื่องหนึ่งซื่อสัตย์
ใช่
แล้วมุมมองของเราคนไทยที่ได้ทำงานกับคนพม่าหลายๆคน
ครับ
เราก็รู้สึกเห็นความ มุ่งมั่น
อือหือ
ขยันตั้งใจของคนพม่ามากจริงๆมันเป็นชาติที่แบบ
ครับ
ขยันน่ะ ตั้งใจแล้วซื่อสัตย์
ใช่ไหม ครับเพราะว่าในพม่ามันไม่มีโอกาสไง
ครับ
มันไม่มีโอกาสเนื่องจากที่ว่าเราได้เข้ามาประเทศไทยแล้วเราได้แบบว่ามีงานทำ
อืม
มีที่อยู่
ครับ
แล้วทีนี้แบบว่าเราสามารถมีเงินเก็บส่งให้บ้านได้
อ่าฮะ
อะไรแบบเนี้ยสามารถส่งไปซื้อที่ดินสามารถส่งไปสร้างบ้านสามารถส่งไปช่วยเหลือดูแลครอบครัวได้อะไรแบบเนี้ยคนพม่ากลัวมากนะบทที่จะตกงาน
ครับ
อือฮึ
ที่ไทยนะ
ใช่
อืม
ลูกพี่ดูบางคนอ่ะที่ลูกพี่กับผมไปเจอที่งานเก่าอ่ะตอนนี้ยังมีคนเก่าอยู่นะ
อืม ยังทำงานอยู่ที่นั่น
ลูกพี่คิดดู
เป็น
เรา
โอ้15 ปีเลยนะ
15 ปีกว่าแล้วนะลูกพี่มีคนเก่าอยู่คนเก่าบางคนที่ออกไปอ่ะมาสมัครรอบที่สองก็มีเพราะอะไรตอนนั้นที่ออกไปอ่ะเขาเลิกจ้างนะ
อืม อืมมันมีบางช่วงที่เขาเลิกจ้างไป
บางช่วง ใช่ที่หมดอายุแบบ
ต่อเขาเรียกสัญญาจ้าง
สัญญาจ้างใช่ใช่ลูกพี่
อืม